ลัคนาราศีกุมเช็คดวงการงานกันครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับ ชาวราศีกุมนะครับดาวพระอังคารเดือนนี้แทบไม่ได้ย้ายไปไหนนะมาตรฐาน ยังคงอ่อนกำลังลงนิดหน่อยเขาเรียกเป็นประนะแต่มีเรื่องดีนะมาอยู่ที่เรือนลาภะเรือนสุภะนะครับคืองานอาจจะ มีช้าบ้างมีเร็วบ้าง บางครั้งงานประจำงานบริษัทมันไม่ได้ดั่งใจบ้างเพราะเป็นการทำงานกับคนหมู่มากทั้งนี้ประหมายถึงผู้อื่นครับมันเป็นงานผู้อื่นมาแทรกมาขอความช่วยเหลือนะก็ช่วยกันไปครับงานประจำงานบริษัทเนี่ย ช่วยเหลือแล้วเป็นยังไงช่วยเหลือแล้วเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ครับเพราะเรือนพระศุกร์เป็นเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งครับมีโอกาสสูงนะครับทำงานมากๆก็มีประสบการณ์แล้วก็ความรู้มีโอกาสเคลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีได้นะครับแล้วก็ปลายเดือนแล้วพระอังคารก็ย้ายนี่เจ้าเรือนการงานย้ายเป็นตำแหน่งที่ว่าดวงเกษตราธิบดีงานจะดีเด่นมากๆครับนับจาก สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเป็นต้นไปมีโอกาส ตำแหน่งและก็เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าธุรกิจต้องบอกว่าในเกือบทั้งเดือนนะครับค้าขาย เริ่มมีโชคมีลาภเข้ามาจากการค้าขายก็คือลูกค้าเข้ามาเยอะโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้า หน้าใหม่ๆลูกค้ารายใหม่ๆลูกค้าขาจรก็เข้ามานะครับลองจัดโปรโมชั่นเอาใจเขานิดนึงนะครับเป็นเรื่องที่ดีเอาใจเขาแล้วก็ทั้งนี้เนี่ย ในช่วงปลายเดือนเช่นเดียวกันดาวพระศุกร์มาดับอยู่ที่เรือนตำแหน่งนี้กลับกลายเป็นเรื่องดีครับหมายถึงเกณฑ์ที่เคยเจรจาค้าขายแล้วปิดดีลไม่ได้นะครับกับลูกค้าคนเก่าๆก่อนๆเนี่ย ชะลอการตัดสินใจรีบติดตามนะครับมีโอกาสจะเจรจาแล้วปิดดีลใหญ่ๆได้รับทรัพย์รับโชคนะครับจากงานที่ทำอยู่แล้วก็ธุรกิจที่ค้าขายจะทำได้ดีนะครับ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็รอฟังข่าวดีได้ครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีการงานที่เจริญก้าวหน้าครับ ลัคนาราศีกุมเช็คดวงการเงินกันนะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับราศีกุมมีดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินเดือนนี้มีจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตนะครับเรียกว่าดาวมาเป็นดวงมหาอุนะครับตั้งแต่วันที่ 2 เป็นต้นไปพฤหัสบดีเด่นที่สุดใน 12 ราศีแล้วก็เด่นที่สุดในรอบ 12 ปีนะครับการเงินการหาได้ของคุณจะดีเด่นมากๆนะครับคุณครูเบอร์หนึ่งนะเรื่องการทำงานหาเงินรายได้ทุกธุรกิจไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานบริษัทก็มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ การลงทุนการทำมาค้าขายธุรกิจขนาดปลีกเล็กกลางใหญ่ทำได้ดีหมดนะครับมีโอกาสเลยว่าดวงภัยดีพินาศเรื่องของการค้าขายคุณคือเบอร์หนึ่งนะเหนือกว่าคู่แข่งคู่ ค้าอันดับเดียวกันนะครับที่สำคัญนะดาวพระศุกร์มาคอยกระตุ้นทรัพย์การรับทรัพย์รับโชคในครึ่งเดือนแรกนะครับมีโชคลาภการลงทุนชัดเจนใครเป็นนักลงทุนสาย ความรู้ความสามารถเรื่องของเทรดเดอร์ซื้อมาขายไปเก็งกำไรได้นะครับ เห็นยอดบวกแล้วก็ชื่นใจเห็นตัวเลขตัวเงินนะครับส่วนนักลงทุนสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยจะมีโชคลาภก้อนใหญ่พอสมควรนะครับในครึ่งแรกครับส่วนครึ่งหลังก็ยังพอมีนะครับไม่ได้แปลว่าจะไม่มีเพียงแต่ได้มาแล้วมันจะมีรายจ่ายนะบางครั้งได้มาเป็นทุกขลาภนิดหนึ่งก็อย่าลืมได้โชคได้ลาภในครึ่งหลังทำบุญไว้ส่วนหนึ่งครับที่สำคัญมีดวงชะตาเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ปิดเดียวใหญ่ได้เงินก้อนยิ่งเดินทางยิ่งมีโชคมีลาภด้วยนะครับใครรอเรื่องของ สิทธิประโยชน์เรื่องของมรดกทรัพย์สินก็มีเกณฑ์ได้รับนะครับเรียกว่าดวงดีมากๆเรื่องของการเงินรายได้การสร้างเนื้อสร้างตัวครับท้ายนี้ครับขอท่านมีดวงชะตาที่ดี มีการเงินที่ดีดวงเศรษฐีเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีกุมเช็คดวงสุขภาพกันนะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับ ราศีกุมครับในเดือนนี้ภาพรวมกว้างๆนะพระเสาร์ยังมาอยู่กับลัคนาอยู่นะครับคืออาจจะตึงเครียดนิดหนึ่งครับเรื่องของหน้าที่การงานแต่ถามว่างานมันดีเงินมันดีไหมมันก็ดีนะแต่เราตัวเราเองเครียดกดดันเองพระเสาร์เป็นเรื่องของสุขภาพระบบกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเครียดมากครับ ลดธาตุไฟโดยการดื่มน้ำเยอะๆนะครับเอาตัวไปอยู่ในที่เย็นๆแล้วก็มีลมอากาศระบายก็ ช่วยลดได้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ จุดอีกจุดหนึ่งครับประมาณกลางเดือนนะครับดาวพระพุธเนี่ย เจ้าเรือนมรณะนะครับมาอยู่ที่เรือนร่วมกันกับดาวอังคารเขาเรียกว่าคู่วิวาทะครับหรืออารมณ์ช่วงนี้จะขึ้นขึ้นลงลงบางทีคิดไวปากไวไปหน่อยพยายามเตือนตัวเองนะครับอย่าเพิ่งไปอย่างนั้นมันจะทำให้กระทบเรื่องของการทำงานที่สำคัญมาอยู่ตำแหน่งนี้ทำให้เราใจเร็วด้วยนะเรื่องของการขับยานพาหนะ ต้องใจเย็นเตือนสตินะครับไม่ประมาทรักษากฎวินัยจราจรการเดินทางในช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนพยายาม เลือกได้ก็เป็นสถานะของผู้โดยสารครับท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรู้ดวงก่อนย่อมดีกว่าครับ ท้ายนี้ครับขอท่านมีดวงชะตาที่ดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปครับ ลัคนาราศีกุมเช็คดวงความรักกันนะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับชาวราศีกุมท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเดือนนี้นะช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวอาทิตย์ยัง มาตรฐานยังอยู่ในเรือนที่อ่อนกำลังครับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็คือพยายามสื่อสารกันให้ชัดเจนครับตำแหน่งนี้บางท่านก็ ความรักปกติดีนะแต่เรื่องของหน้าที่การงานปัจจัย เรื่องของเวลาเรื่องของสถานที่หรือว่าระยะทางก็แล้วแต่นะมันจะทำให้จืดจางห่างเหินกันบ้างควร take care ดูแลเอาใจใส่กันนะครับประคับประคองนะครับก็ผ่านไปได้เพราะดาวพระศุกร์ยังคอยช่วยเหลืออยู่นะครับความรักยังไม่ได้มีปัญหาแต่ครึ่งเดือนหลังครับอาทิตย์ย้ายราศีแล้วมาอ่อนกำลังนะครับในเดือนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดาวดับนะก็คือ เกณฑ์บางท่านเขาเรียกว่าอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ค่อยจะตรงกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของญาติผู้ใหญ่หรือว่า บ้านหรือว่ารถยนต์ฉะนั้นความรักในครึ่งเดือนหลังต้องพยายามเรื่องพวกนี้ พยายามปรับจูนกันให้เข้าใจแล้วก็อย่าเพิ่งพูดอะไรไปนะคิดให้ดีก่อนพูดเติมเต็มความหวานให้กันก็ประคับประคองผ่านไปได้นะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ยังโสดนะครับโดยรวมถือว่า ในเดือนนี้นี่ท่านใดที่ยังโสดนี่มีโอกาสนะพบเจอกับเขาเรียกว่ามีญาติผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักหรือพบเจอจาก การออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียก็ได้เป็นเกณฑ์ที่ ค่อนข้างจะเป็นคนมีอายุนะแต่ก็มีเงินนะครับมีหลักฐานฐานะที่ดีเรียกว่าพบเจอคนรวยได้นะ3 สัปดาห์แรกคุยได้แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายคนโสดแนะนำให้ดูใจ ดูแลตัวเองเป็นหลักครับเพราะว่าดาวมันเดินวิปริตแล้วนะครับบางท่านได้ return ได้พูดคุยกับคนเก่าก็มีช่วงสัปดาห์สุดท้ายแต่ดาวมันยังไม่เข้มแข็งครับฉะนั้นต้องดูใจกันระยะยาวนะครับ ท้ายนี้ครับขอท่านมีดวงชะตาที่ดีมีความรักที่ดีมีคนรักที่ดีตลอดไปครับ